สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ทำบุญเสริมดวง สิบสอง ราศี วันนี้ก็จะมาพูดถึงการทำบุญอย่างไรให้เสริมดวง เสริมความเฮง เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตามราศีเกิด หลายคนที่เป็นชาวพุทธมีโอกาสที่จะไปทำบุญได้หลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าเราทำบุญที่ตรงกับราศีเกิดของเราก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีและเหมาะสม วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเคล็ดวิธีการทำบุญเสริมดวง เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราทั้ง สิบสอง ราศี ช่วยให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์สดใส ราศีใดควรทำบุญแบบไหนอย่างไร หรือมีวิธีการอย่างไรกันบ้าง ก็เชื่อว่าน่าจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยครับ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ควรทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคพวกหนังสือเรียน การสร้างห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นสร้างห้องสมุดให้กับวัด หรือการสร้างห้องสมุดต่างๆ การสร้างพระไตรปิฎก หรือหนังสือธรรมะ ก็จะช่วยให้การงาน การเรียน มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จ เพิ่มพลังความก้าวหน้าให้กับงาน ให้กับชีวิตตนเองนั่นเอง ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ควรทำบุญเสริมมงคลหรือเสริมดวง เป็นลักษณะการทำบุญที่ลงแรง เน้นหนักไปที่ความตั้งใจ ถ้าจะบริจาคของก็แนะนำให้ไปบริจาคด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน ข้าวสาร อาหารแห้ง ให้เอาใจใส่ จัดหาเองเป็นชุดๆ จัดเตรียมให้เป็นระบบระเบียบปราณีต ก็จะส่งผลให้ได้สิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสี่ เมษายน ลักษณะของการทำบุญ ควรทำบุญเสริมดวงด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่า หรือจะเป็นสัตว์ใหญ่ๆด้วย เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็จะทำให้ได้บุญมาก ช่วยเพิ่มพลังชีวิต หลุดพ้นจากเรื่องร้ายๆ คนที่คุณเคยทำร้ายเขาไว้ก็จะให้อภัย แล้วก็ยกโทษ ก็จะทำให้มีศัตรูน้อยลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นราศีมีน คำแนะนำก็คือการปล่อยชีวิตสัตว์ต่างๆ ก็จะเป็นการทำบุญที่เหมาะสมสำหรับราศีมีน ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใด เมื่อเห็นตู้บริจาคเงินในสถานที่นั้นๆ ก็ขอให้ท่าน หยอดเงินบริจาคตามแต่ทุนทรัพย์ที่มี ทางที่ดีในช่วงนี้ก็ควรจะเตรียมเหรียญไว้ในกระเป๋า เวลาเราไปที่ไหนแล้วเห็นตู้บริจาคเงินต่างๆ ก็ร่วมบริจาค หรือเจอขอทานก็ให้บริจาค ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเรื่องร้ายๆ เรื่องหนักๆ ที่เกิดขึ้นก็จะเบาบางลงไป ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ลักษณะการทำบุญบริจาคก็คือการบริจาคข้าวสาร อาหารแห้ง การเลี้ยงอาหารผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัยต่างๆ ที่สถานสงเคราะห์คนชรา ก็จะทำให้ชีวิตนั้นราบรื่น ไม่มีอุปสรรค มีความสุข ความเจริญ เป็นการทำบุญที่เสริมดวง พูดง่ายๆสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือ การบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เลี้ยงอาหารกับผู้ด้อยโอกาสในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงผู้สูงอายุพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการทำบุญที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีพฤษภ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ถ้ามีเวลาก็ให้ทำบุญโดยการบริจาคหนังสือ ตำราเรียน ตำราความรู้ ต่างๆ จะเป็นลักษณะของการเพิ่มพลังบารมีให้เกิดความรู้ ความคิดที่แตกฉาน มีสติในการตัดสินใจ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีทีเดียว ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิต การบริจาคเงินให้กับสภากาชาด การบริจาคให้กับผู้ติดเชื้อเอดส์ ก็จะเป็นตัวช่วย ภูมิต้านทาน เสริมพลังชีวิตให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน การทำบุญกับโรงพยาบาล หรือสถานที่ที่มีคนเจ็บคนป่วย ไม่สบายเยอะๆ อาจจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแบบเนี้ย ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะชนะเรื่องร้ายๆต่างๆ ที่เข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย เคราะห์ที่มีก็จะเบาบางลง ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์ กระเบื้องมุงหลังคา การสร้างศาลาสร้างโบสถ์ ก็ทำให้ชีวิตนั้นมั่งคั่งมั่นคงตลอดไปสำหรับชาวราศีกัน ราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน หากมีเวลาว่างก็อาจจะทำบุญเสริมดวงโดยการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ เทียนไขให้กับวัดหรือโรงเรียนที่มีความยากจน จะเป็นการเสริมบารมีได้เป็นอย่างดี เพราะการบริจาคค่าน้ำค่าไฟ การเติมน้ำมันตะเกียงพวกเนี้ยก็หมายถึงพลังแห่งชีวิตให้โชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดเวลา ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม การทำบุญเสริมดวงก็ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคเงินช่วยเหลือกองทุนต่างๆตามมูลนิธิ ผลบุญพวกนี้ก็จะทำให้เราผ่านเรื่องร้ายๆที่ประดังเข้ามาในชีวิตคุณให้มันเบาบางลงไป ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ราศีธนูควรทำบุญเสริมดวงโดยการถวายของเป็นคู่ เช่น เชิงเทียนหนึ่งคู่ เทียนสองเล่ม หรือจะเป็นแจกันดอกไม้หนึ่งคู่ ก็ถือว่าเป็นการดี จะทำให้คนคอยช่วยเหลือส่งเสริม รวมทั้งเพื่อนฝูงก็ให้การสนับสนุนที่ดี รวมทั้งความรัก เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการทำบุญเสริมดวงทั้ง สิบสอง ราศี แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตามราศีเกิด แต่ถ้าเป็นความจริงแล้วเราก็การทำบุญไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยเหลือ เป็นการฝึกให้เรารู้จักการให้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับวัด การทำบุญกับคน การทำบุญกับสัตว์ต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ การทำบุญเช่น เราอาจจะทำบุญสนับสนุนในการสร้างสิ่งต่างๆในวัด สร้างสาธารณประโยชน์ สร้างศาลาต่างๆ การทำบุญบริจาคโลหิต หรือการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ต่างๆ รวมไปถึงการทำบุญที่เป็นงานอาสาที่เราสามารถออกแรงออกกำลังเพื่อช่วยเหลือสิ่งต่างๆ ไปร่วมงานมูลนิธิต่างๆ ในการช่วยแพ็คสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยต่างๆ ซึ่งการทำบุญที่ดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินก็ได้ เราอาจจะทำบุญด้วยแรงกายแรงใจต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำบุญเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำให้เรารู้จักเป็นการให้ไม่ตระหนี่ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้เขามีโอกาส ให้กับคนที่ด้อยโอกาส เขามีโอกาสในการที่จะเติบโตก้าวหน้าขึ้นไปกับสังคมร่วมกับเราด้วยนั่นเอง ก็เชื่อว่าถ้าเราทำบุญแล้วก็เราจะทำให้อย่างน้อยก็ทำให้เรามีความสุข ที่ได้มีโอกาสให้ผู้อื่นอย่างแท้จริงและอย่างจริงใจนั่นเอง วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำบุญเสริมดวง สิบสอง ราศี ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ